ตอกย้ำความมันในศึกONEลุมพินี ยี่สิบแปด เมื่อเหล่าบรรดานักสู้ฝีมือเยี่ยมจำนวน สิบสอง คู่ ขึ้นเวทีบู๊อวดฝีมือแบบจัดเต็ม ในค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาที่เวทีมวยลุมพินีรามอินทราโดยคู่เอกประจำสัปดาห์ก้องศึกแฟร์เทคจากเมืองย่าโมโคราชพิสูจน์ความแรงกับเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์จากกรุงเทพมหานครในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท เริ่มยกแรกเจ้าเสือใหญ่เดินเข้าหาชิงจังหวะเข้าทำขณะที่ก้องศึกคอยออกอาวุธตอบโต้เป็นระยะต่อมาในยกที่สองและสามต่างฝ่ายต่างเร่งเครื่องแลกอาวุธกันอย่างดุเดือดแทบไม่พักหายใจแต่โดยรวมก้องศึกได้ความแม่นยำกว่าเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเอกฉันท์เจ้าเสือใหญ่อย่างดุเด็ดเผ็ดมันสมศักดิ์ศรีคู่เอกของรายการด้านคู่เด่นภาคอินเตอร์ยอดภูผาวิมานแอร์มวยหมัดแกร่งจากชัยภูมิขึ้นเวทีในฐานะนักกีฬา ONE เต็มตัวต่อเนื่องเปิดศึกภาคสองมวยหุ่นยักษ์แอนต้าคาเซมที่สูงกว่ายอดภูผาถึงสิบหกเซนจากเบลารุสที่ตั้งใจมาแก้มือให้หายข้องใจในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเปิดฉากมาต่างฝ่ายต่างยืนซัดกันไม่มียั้งก่อนจะเป็นยอดภูผาออกตัวได้ดีกว่าส่งคู่ชกกลิ้งลงไปนอนนับแปดได้ถึงสองครั้งในยกแรกเกมเดือดขึ้นในยกที่สองแอนต้ากดหมัดขวาเรียกนับคืนจากยอดภูผาได้แต่นักชกไทยไม่ยอมง่ายๆเอาคืนส่งคู่ปรับนอนนับแปดรอบที่สามก่อนที่เกมจะพลิกชนิดหัวทิ่มเมื่อแอนต้าโชว์ฮึดลุกขึ้นมายิงหมัดขวาเข้าเต็มกกหูส่งยอดภูผาหงายพึงหมดสภาพแอนต้าโกงตายพลิกกลับมาชนะน็อกในยกที่สองล้างตาสำเร็จพร้อมพิชิตโบนัส สามจุดห้า แสนบาทจากบิ๊กบอสชาตรีกลับบ้านไปด้วยงานนี้มีนักกีฬาสี่รายที่โชว์แม่ไม้มวยไทยเข้าตาบิ๊กบอสชาตรีสิทธิยอดธงจนต้องรีบแจกโบนัสให้คนละ สามจุดห้า แสนได้แก่ หนึ่ง เสือแบ็คทอพาน สี่เก้า สอง ชนะจน พี เค แสนชัย สาม แอนต้าคาเซมและ สี่ สุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง